บ่สนใจ เล่นแต่ไก่ บ่สนใจ เล่นแต่ไก่ เมียไปใส่เหลือไว้แต่สู้ เมียก็หายไก่ก็เหีย คิดละเพียหัวใจสองดวงมาหายไป ขามันลาใจมันอ่อน จังสินอนกับไผ ดีเจ็บแปรตายในมือนี้ห่างกันมาตั้งหลายปี บ่มีความหมายให้เจ้าคืนมาณดวงใจ เอาไก่ของอายมานำถ้าน้องยังโจดยังจำสัญญาของเขา สิเข้าใจ กันทุกเรื่องราวสิฮ้อนสิหนาวสิทนกันอายมักอีหยังเจ้ามักอันนั้นยังจำได้บ่ บ่สนใจ เล่นแต่ไก่ เมียไปใส่เหลือไว้แต่สู้ เมียก็หายใจก็เหีย คิดละเพียหัวใจสองดวงมาหายไป ให้เจ้าคืนมาได้ดวงใจ เอาไก่ของอายมานำถ้าน้องยังโจดยังจำสัญญาของเฮา สิเข้าใจ กันทุกเรื่องราวสิฮ้อนสิหนาวสิทนกันอายมักอีหยังเจ้ามักอันนั้นยังจำได้บ่ ย่างข้อตกเมื่อหลังบ้าน ใจสะท้านน้ำตาเหีย เอา นั่งเจ้าโค ทั้งไก่ทั้งเมียเงือดหลายคุณเมียเพิ่น เข้าน้ำให้ไก่ ย่างคอตกเมื่อหลังบ้าน ใจสะท้านน้ำตาเหียนั่งเจ้าโค ทั้งไก่ทั้งเมียเงือดหลายคุณเมียเข้าน้ำให้ไก่ เพลงนี้ก็ฝากไปยังคุณภรรยาที่น่ารักของคุณสามีที่มักตีไก่นะครับ ดีแล้วครับเราต้องเข้าใจกันนะครับ สามีก็อย่าคิดอย่างหลายครับ คนเฮาถ้าอยู่นำกันแล้ว บางสิ่งบางอย่าง เฮาอย่าคิดว่าเขาสิบ่เข้าใจเฮาครับ คนที่เข้าใจเฮาที่สุดคือคนอยู่ข้างๆเฮาล่ะครับ ฮักกันหลายๆเด้อซุมผีบ้าไก่เงอ บ่สนใจเล่นแต่ไก่ เมียไปใส่เหลือไว้แต่สู้ เมียก็หายไก่ก็เหีย
เอ้า
คือละเพียหัวใจสอง